พี่หนูขอไปดูพุสิ โอเคแต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ถ้าน้องไม่เชื่อน้องก็ดูสิสวนหน้าบ้านของเราเนี่ย รู้แล้วพี่แต่ว่าหนูจะไปดูพลุตอนที่ฝนหยุดตกไงเดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่เดี๋ยวหนู ชวนพี่ไปนะโอเควันนี้พี่ว่างอยู่พอดี งั้นเดี๋ยวน้องไปเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวพี่ขอไป นอนรอฝนกันนะเดี๋ยวพี่นอนสักงีบนึงและถ้าฝนหยุดตกพอดีเดี๋ยวพี่จะพาไปนะ ค่ะ เย่จะได้ไปดูพลุแล้วเย่ ไปแต่งตัวดีกว่า อ้าวเรื่องอะไรดีมันมีเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวฉันจะใส่ ไปดูพลุกันเลย เอาละไปกันเลย โอเคน้องรอพี่ด้วย
เอ้
ว้าวพลุสวยจังเลย
นายมานี่หน่อยสิโอ้จริงๆเอาเพื่อนนะ
ใช่สวยมาก
ผู้สวยเนาะผู้สวยเนาะ
ใช่พลุสวย มากๆเลย
เย่ใช่จริงๆด้วย
ทางไหนนะคะว้าวพลุสวยมากเลย <laughs> ฉันชอบมากขอโทษนะคะ อ้าวน้องเป็นไงล่ะสวยไหม สวยมากๆเลยพี่ หนูชอบพลุมาก
นายเพื่อนเอเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่ดีใจนะที่น้องชอบน่ะ
เฮ้
เดี๋ยวพี่ขอไปน้องอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปซื้อขนมเดี๋ยวพี่จะไปซื้อ ขนมมารอน้องก่อนนะ ก็ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ว้าวสวยมากเลยเอ๊ะ เอ๊ะสวยจริงๆเลย โบสวยผู้สวยมากเลย ฉันชอบภูมากๆเลยฉันรักภู อ้าว อ้าวเธอมาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ฉัน มากับพี่ชายของฉันน่ะอ๋อก็ดีนะ และคอฟฟี่กับลูซี่ก็คุยกัน
ผู้ว่าเคดีใจด้วยนะที่นายได้มีแฟน